นั่นมันบ้าอะไรนะ
ดีแลนใช้ไวรัส เพิ่มพลังให้อาวุธชีวภาพ
สงสัยเราต้องจัดการมันก่อนนะ ลุยกันเลย
ได้
ขอทางหน่อย
เอาไปเลย
สิ่งนั้นมันไม่อยากตาย
มันเป็นของยากหน่อยแล้วนะ